สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Halouis Home แล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นรายการใหม่เลยนะครับผมก็คือรายการ Deck Profile นั่นเองเราจะมาให้ดูกันว่า deck แต่ละสีณสำหรับตอนนี้เนี่ยเขาเล่นแนวไหนกันนะครับผมอันดับแรกเลยเป็น deck ผมเล่นก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็น deck สีเหลืองหรือ deck บาสเตียนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า มันเล่นกันยังไงเนาะสำหรับตอนนี้ครับผมเริ่มที่ ride deck ก่อนเลย ride deck ก็ปกติเลยตัวเริ่มเกณฑ์1เกณฑ์2สายบาสเตียนเลยนะครับผม แล้วก็มาเป็นบาสเตียน3ใบ ใส่มารู้อยู่แล้ว Persona Ride ต่อไปเป็นใบใหม่ครับของ BT03 ก็คือคนนี้เนี่ยเขาสามารถทำ drive check ได้ แต่ว่าเสียกับการที่ว่าเราเนี่ยจะต้อง rest rear guard เนาะ และ เราจะต้องเสียมือหลังจาก drive check แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการเล่น late game มันจะดีมากครับ ก็เหมือนเราไม่เหลืออะไรแล้ว เราก็ทิ้งไปเถอะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการ์ดใบนี้จาก BT02 นั่นเองก็คือเป็น Triple R ครับจาก BT02 ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ผมว่าก็แบบ ใส่2ใบแต่พอบล็อกเนี่ยครับใส่4เลย เพราะว่าเล่นกับใบนี้ ใบนี้จะได้ rest ตัวนี้ได้เนาะแล้วก็เวลาเขาลุกเนี่ยมันจะลุกหมดเลย ต่อมานะครับก็ยังอยู่กับ BT01 BT01 ตัวนี้เลยตัวจั่วเหมือนเดิม เล่นคู่กันกับตัวนี้เหมือนเดิมครับ คืนคอร์สกับตัวจั่ว เพื่อที่จะเพิ่มมือ อันนี้ก็เป็นตัวเล่นเกมตอนแรก และสุดท้ายเราจะมาเล่นตัวนี้กัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวกาดนั่นเอง อันนี้รู้ๆกันอยู่นะครับผม ช่วงนี้ใส่กาดไว้เยอะๆดีกว่า ต่อไปนะครับก็จะเป็นออเดอร์จาก BT02 นะครับทำให้ได้3 drive ในการหาของได้เร็วขึ้น ต่อไปจะเป็นออเดอร์ใหม่ ออเดอร์ใหม่เนี่ยเขาจะทำให้เกรด3 boost ได้ครับทำให้เราไม่ต้องใส่ตัวมังกรจาก BT01 แล้ว เราแค่ใช้ออเดอร์ก็ boost ได้แล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นปกติแล้วนะครับ ก็จะเป็น PG 4ใบ Over 1ใบ และทางผมเนี่ยก็จะใส่ front 3แต่ว่าจะใส่คี8นะครับ และ heal 4ใบ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู combo ง่ายๆกันดีกว่า โอเคครับผมเริ่มเลย อันนี้ก็บอร์ดประมาณนี้เนาะผม Persona Ride จะได้ Persona Ride ก่อน เสร็จแล้ว ผมเหมือนว่าผมมือหมดนะครับ ผมก็ใช้ใบนี้เลย ตีนะครับผม อันนี้ก็เป็น 15,000 15,000 เนาะแล้วก็จะ บวกอีก Persona Ride เป็นทั้งหมด 40,000 ความ2ครับ บวกอีก 5,000 เช็คได้2 drive เช็ค2 drive คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราได้เช็คได้เกรด3เนาะเราจะสามารถทิ้งมือ1ใบเพื่อลุกได้เลย โดยที่ว่าไม่จำเป็นจะเป็นต้องเขาเช็คนะครับผม หลังจากเราทิ้งมือลุกแล้วเราก็ใช้เทคนิคก็ได้ ที่จะทิ้งหมดมือ เพราะว่าเราไม่ได้ rest เนาะนี่ก็ตีได้ต่อก็ได้อีก อันนี้ก็จะได้อีกนะครับผมก็ได้อีก2ได้ เสร็จแล้วก็ทิ้งมือเหมือนเดิม อันนี้ก็เช็คต่อตีอีกได้อีก2ได้ อันนี้อยู่มือเนาะไม่ทิ้งละแล้วอันนี้ตีต่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น 15,000 บวก 15,000 บวก 5,000 นะ ก็จะเป็น 30,000 35,000 บวกเป็น 45,000นี่เป็นวิธีเล่นง่ายๆสำหรับบล็อกใหม่นะตอนนี้นะครับผมก็จะทำให้เราได้เช็ค6ได้เนาะ
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน Halouis Home ค่ะ